ค่ะ รวมรถมือ 2 JK นำเสนอให้ชมกับ HONDA Civic นะคะ รถปี 93 ค่ะ ภาษี 67 ค่ะทุกท่าน เกียร์ออโต้นะคะ เครื่องยนต์ 1,500 ซีซี หัวฉีด แอร์เย็น เพลงดังค่ะ เลขเครื่องตรง สีไม่ค่อยสวยนะคะ ช่วงล่างพอได้ ภายในสะอาด เอกสารครบ ราคาคันนี้ตามสภาพนะคะ ในราคา 27,900 บาทค่ะ รถอยู่แถวลาดหลุมแก้ว ปทุมธานีนะคะ HONDA Civic นะคะ เป็น Civic โฉมของ4ดอค่ะทุกท่าน 27,900 บาท กันแดดกันฝนกันได้ค่ะ แต่รถไปตามสภาพนะคะ มีเอกสารครบ ภาษีพรบก็ยังไม่ขาดค่ะ 1 กันยานะคะ ยังได้อีกนิดนึงค่ะ สนใจติดต่อดูรถได้แถวลาดหลุมแก้วปทุมธานีนะคะ มีเบอร์โทรและ ID Line ของผู้ขาย ใส่ไว้ใต้คลิปนี้ด้วย สามารถโทรคุยสอบถามได้เลยค่ะ แอดมินเพียงนำเสนอเบื้องต้นเท่านั้นนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ